เอ่อหนูเป็นคนชอบยิ้มเพราะหนูคิดว่าการยิ้มทำให้หนูสดใสขึ้นแล้วก็มีความสุขขึ้นค่ะ เอ่อก็หนูก็แปรงฟันทุกวันวันละสามรอบอะค่ะหลังจากกินอาหารแล้วก็มีบ้วนปากด้วยค่ะ ตอนที่หนูอายุเจ็ดขวบอะค่ะเอ่อฟันหนูมันเรียงสามตรง มีตรงหนึ่งที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คุณหมอก็เลยช่วยให้จัดจนมันเรียงสวยแล้วก็ หลังจากนั้นก็ช่วยมาตอนนี้หนูสิบสี่ขวบแล้วอะค่ะก็ได้ใส่เหล็กดัดฟันบ้างได้ จัดได้ทำอะไรบ้างแล้วก็ในที่สุดก็ฟันสวยแล้วค่ะแล้วตอนนี้ก็ ทางบ้านหนูก็ตามหนูมา Art Dental อะค่ะมาจัดฟันกันด้วยกันหมดเลยค่ะ หนูประทับใจที่ว่าทุกคนใจดีหมดแล้วก็ในที่สุดฟันหนูก็มาตรงได้อะค่ะซึ่งหนูก็มีความสุขมากค่ะแฮปปี้